คนแพ้มีคนเดียว
คุณปิงด้วยไหมคุณปิงช่วยด้วยไหมช่วยแบบยืนข้างๆเป็นกำลังใจอะไรอย่างเงี้ย คุณปิงบอกว่าอ่ะได้ อ่ะอีโมจิต่อมาครับอีโมจิที่สองครับผมมีทั้งหมดสามอีโมจิอ่าแลบลิ้นนะครับแบล
หันมาทางนี้หน่อย
ด้านบนด้วยเหรอด้านบนด้วยเหรออ่าโอเคโอเคครับ อีโมจิต่อมาสุดท้ายครับ เอ๊ะอันนี้จะทำยังไงนะ ไอ้ยิ้มสดใสนี่เอง อย่างนี้ไหมเราลองเปลี่ยนแบบว่าจากหันไปหาแบบแฟนๆปุ๊บลองหันหากันแล้วแบบทำหน้าอีโมจินี้ได้ไหม ผมยืนอยู่ตรงนี้ผมจะบอกว่าคุณปิงหน้าเหมือนอีโมจิมากครับตอนนี้ <laughs> น่ารักน่ารักเหมือนอีโมจิมากเป็นยังไงบ้างครับทั้งสองท่านวันนี้แบบได้ร่วมสนุกร่วมพูดคุยแล้วก็เล่นเกมกับเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ฝึกรู้สึกฝึกความจำเนาะ
ใช่
เพราะไม่ได้ใช้สมองมานานแล้วใช้สมอง
อ่า เราเรายังได้จำอยู่ว่าเครื่องเขียนเรามีอะไรบ้างเนาะมีไม้พิมพ์มีอะไร
ใช่ใช่ใช่ ใช่ฮะ
แล้วบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับเจอแฟนๆที่น่ารักแบบนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
แฟนๆน่ารักครับช่วยช่วยกันตอบด้วย
ใช่
จริงๆตอบ
ผมคือจำไม่ได้แล้วนะพูดจริง
น่ารักมากน่ารักมาก
แฟนคลับจำได้ไงอ่ะ
อ้าว
จำได้เหมือนไปเรียนด้วยกันเลย
เก่ง
เก่งจริง
เก่งเอาไหมครับเก่ง
เก่งเก่งจริง
อ่ะอย่างนี้ดีกว่าอยากจะให้ทั้งสองท่านนะครับเชิญชวนหนุ่มๆสาวๆที่มาคอยเชียร์ของคุณมีนแล้วก็คุณปิงนะครับมาดูแลตัวเองนะครับเพราะว่าจริงๆต้องบอกเลยว่าสภาพอากาศตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นอากาศอุณหภูมิ สี่สิบ องศาร้อนทำให้ผิวหน้าของเราแบบดูหมองคล้ำดูมีริ้วรอยได้ง่ายอยากจะให้ทั้งสองท่านเชิญชวนหนุ่มๆสาวๆมาดูแลตัวเองยังไงบ้างครับ
ครับผมก็ช่วงนี้นะครับอากาศร้อนเราก็ต้องดูแลตัวเองนะครับผมก็ นอกจากที่เราจะดูแลตัวเองแล้ว เราก็ต้องแบบให้ผู้เชี่ยวชาญมาช่วยดูแลนะครับ ก็เรียนเชิญมาที่ Destiny Clinic นะครับ
แล้วทำไมไปอยู่ฝั่งนั้นถึง
โอ้โห
ยืนเยื้องดีจัง
ก็อย่าลืมนะครับสามารถติดต่อสอบถามกับพี่ๆ consult ได้เลยที่ Destiny Clinic คุณปิงเลยครับ
ๆครับก็อ่าฝาก Destiny Clinic ไว้ใน อ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ ถ้ามีปัญหาด้านผิวหรืออะไรก็เรียนเชิญที่ Destiny Clinic นะครับ
อ้าว อะไรนะครับ อ่ะ
ยืมเงินเหรอ
ไม่ได้ยินเลยครับ อ๋อหมายถึงแบบว่าสามารถมาดูแลได้เลยใช่ไหมตอนนี้เดินลงมาได้เลยครับ
ยืมเงิน
ยืมกันมาเออแฟนคลับเราเริ่มเป็นมิตรกันแล้วใช่ไหมครับตอนนี้
ยืมเงิน เป็นมิตร
ยืนแบบนี้ยืนแบบนี้
สักพักหนึ่งจะเริ่มเป็นการโทรเข้าแล้วก็เออเป็นการให้ตอบรับหรือเปล่า
ได้ได้เดี๋ยวให้ยืมยี่สิบ
อ่า
ใครนะ ยี่สิบ
ทุกคนเลยนะ
จำ
ทุกคนเลยนะ
โอ้โห คนละยี่สิบเอาเรื่องอยู่
ให้
ทุกคน
ให้ทั้งสองคนอัปเดตหน่อยไหมว่าช่วงนี้ทำอะไรกันอยู่บ้างได้ไหม
บอกยืนเยื้องได้ไหม
หรือว่าเรารู้กันอยู่แล้วอ่ะ
ปิง ปิง
เราน่าจะรู้กันอยู่แล้วไหม อ๋อโอเค ถ้างั้นแบบว่าให้ลองแบบอัปเดตกันสักหน่อยก็ได้ครับว่าช่วงนี้ทำอะไรกันอยู่บ้าง แล้วก็มีอะไรที่แบบให้ติดตามบ้าง
ก็ช่วงนี้นะครับผมก็
ไม่ได้ยินหรอก
กำลังจะ เดือนหน้าจะไปเอ้ยเดือนนี้
อ่าเดือนนี้เดือนหน้าที่จะถึงนี้ไปกัมพูชา
เดือนหน้า เดือนหน้า เดือนหน้าจะไปแฟนมีตที่คัมโบเดียนะครับผมก็
ครับผม
ไม่ว่าใครจะมายืนฝั่งนี้ก็ไม่เห็นอีกคนนึง
ฝากทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ขออนุญาตฝากละครนะครับผมก็เรื่องดุจอัปสรครับมาวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ครับผม
เดือนหน้านะครับ
ฝาก
ยี่สิบสองมิถุนายน
ฝากตัวชวิตด้วยนะครับผม
แป๋ว
เจ้าของร้านทองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ
อ่า ชไอเอ่อชวิตมีอะไรนะที่มันอะไรอะที่เป็นแบบ มีมีมอะไรนะที่
อะไรนะ
ชวิตที่ต้องตอบอ่างศิลาอะไรนะ
อ๋อไม่ใช่อ๋อเรื่องดุจ
เล่นอันนี้ได้ไหมดุจอัปสรค่ะ
ดุจอัปสรเหมือนกันอ๋อ ที่มันเป็น
อาศิราครับ
ดุจอัปสรค่ะ
ดุจอัปสรค่ะ
อาศิระ อาศิระจุฑาเทพครับ
อาศิระจุฑาเทพ
มันมันก็เพลินดีนะ เห็นเขายืนคุยกันสองคนเนี่ย
คือคืออะไร
ไม่ เรื่องเดียวกันละถูก
เป็นมีมที่เขาเล่นกัน
อ่าก็คือพูดว่าเรือสอนค่ะ
แล้ว
อืมแล้วก็อาศิ
แล้วก็
เล่นอันนี้หน่อยได้ไหม
ระครับอาศิระจุฑาเทพ
โอ้
เขาต่อบทเขาต่อบท
เดี๋ยว
เขาต่อบทที่มัน
ทำไมหลังคนข้างๆเป็นรอยแล้วล่ะ ไปจิกอะไรเขา
ต่อบท
ไปจิกอะไรเขาข้างๆอ่ะ
ทุกคนรู้ไหมอันเนี้ยรู้ไหม
รู้รู้
รู้ไหมครับ
รู้เหรอ
ลองเล่นไหม
ลองเล่นไหมฮะ
ลองเล่นจำบทได้ด้วย
ให้ผมเป็นใครดุจอัปสรหรือว่าอาศิระ
อ่ะ
อย่า
ตกใจ
เดี๋ยวเราเป็นทวดอ่อนให้
มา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 
อ่ะลองลองดูถ้าเป็นซีนอ่ะพร้อมนะเดี๋ยวผมเป็นกล้องให้ก็ได้มา
ไม่เห็นปิงอ่ะ
ดูดับสอนคะพูดอะไร
ค่ะ
อะไร
ดุจอัปสรค่ะไม่ใช่คะ
อ้าว
เอา
โอเค
เอา
พักพักเอ่อซีนหนึ่งเทคหนึ่งอ่ะต่อ
โอเค ดูดับสอนค่ะ
อาศิระครับ
อาศิระครับอาศิระจุฑาเทพ
มันมันมีอีกไหมหรือหรือหมด
ก็เป็นตัวแบบวิไลลำพาอะไรมาแล้วต้องมีตัวอื่นด้วยมาตี
เล่นเล่นเล่นไหมเล่น
เดี๋ยว
ทวดอ่อนทวดอ่อน
อ่ะเล่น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 
ทวด
เรา
มาตีด้วย
อ่อนทวดอ่อนทวดอ่อน
เราจะเอาให้จบเรื่องกันเลยใช่ไหมเนี่ยอ่ะอีกได้ไหมได้ไหมเขาขอมาได้ไหมครับ
นี่นี่นี่เล่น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 กับแฟนคลับเลยปิงไม่เป็นละ
ไม่เป็นไรครับ
แบบตอบตอบวะตอบฮะ
เดี๋ยวเป็นทวดอ่อนให้
คุณมีนคุณมีนบอกว่าเล่นกับแฟนคลับได้ไหมคุณมีนบอกว่าโยนให้แฟนคลับแล้วเดี๋ยวแฟนคลับตอบกลับมาได้ไหม
อ๋อ อ๋อได้ครับ
ได้ได้ได้
ได้เหรอได้เหรออันนี้ไม่ได้ไม่ได้
งั้นแฟนคลับจะเป็น
ได้ได้
นี่ผม
จะเป็นอะไรครับ
ได้ ได้ได้
เป็นเป็นเป็น
เดี๋ยวเป็นทวดอ่อนทวดอ่อน
จะเป็นโทษอ่อน
เป็นอะไรโอ้โหดู
ไปไม่เป็นเลยเจอโทษอ่อน
คุณคุณบีนถึงขั้นไปไม่ถูกเลยพอไปทดอ่อน
เป็นเพื่อนอ่อน
แก่มากค่ะ
ไม่เป็นไรรอไปติดตาม ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้กับอีกหนึ่งผลงานของคุณมีนนั่นเองนะครับแล้วคุณดูดับสอน
ครับผม ดูอับสร
โอ้ยในที่สุดก็หัน
ดูอับสร
ดูดับสอนคุณปิงครับ
มาแล้วขอบคุณพระเจ้า
อ่าก็ช่วง ประอ่าประมาณเอ่อ
แต่พี่ฝ้ายหนูไม่รู้ว่ามันหลุดเฟรมไหม
มิถุนา นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีซีรีส์ The Rebound มา on แล้วก็อ่า trailer น่าจะมาเร็วๆนี้นะครับ ทุกคนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
อ่า
on ทาง วีไอ ยู นะครับ on ทาง วี ไอ ยู ครับผม ครับ
ได้ไหมครับติดตามได้ไหมครับ
ได้
โอ้โหแบบวันนี้มาให้กำลังใจกันเยอะเลยเอ้าขอเสียงอีกทีหนึ่งได้ไหมครับ เบาจังเลย เพราะว่า โอเคโอเคครับ
คนหนึ่งบอกคนหนึ่งเอา
อ๋อด้านบนด้านบนบอกว่าหันมาหน่อยค่ะด้านนี้แบบว่าอยู่น้อยมากแต่ว่าขอด้านนี้หน่อยด้านนู้นด้วยไหมฮะ ยังอยู่ไหมขอเสียงหน่อยสิข้างบนน่ะ โอ้โหเสียงขนาดนี้ สองหนุ่มของเราคุณมีและคุณปิงมีความพิเศษมามอบให้กับทุกท่านอยากเจอไหมครับกับความพิเศษนั้น
อยาก
อยากเจอนะถ้าอยากเจอพร้อมแล้วขอเสียงดังๆอีกครั้งให้กับคุณมีนแล้วก็คุณปิงได้เลยครับ
ไม่ยืนเยื้องกันให้หน่อยได้ไหมคะ
ก็ไม่รู้ว่าทำไมตั้งแต่ที่เราได้พบกัน
มันตกจังหวะปะวะ
ก็ไม่รู้ว่าทำไมตั้งแต่ที่เจอกันวันนั้นโลกก็เหมือนแปลกไป อยู่ใกล้เธอ
ร้องดังแล้วเสียงเพี้ยนอ่ะ
มันยิ่งยิ้มอบอุ่นใจจนพูดไม่ถูก จะมาคอยเป็นเรื่องราวดีๆในทุกทุกวัน เธอมาเติมให้ชีวิตที่เคยเงียบเหงามีสีสันจากวันนี้จนเรื่อยไปอยากขอเธอจะได้ไหม สัญญากับฉันสักเรื่องก็แล้วกัน ไม่รู้ว่าขอมากไปไหมจะขอให้เธออย่าไปไหนก็ฉันไว้ให้นานแสนนานนานมองพระจันทร์ดวงงามที่เราเคยมองด้วยกัน ผ่านทุกคืนไปด้วยกัน จากวันนี้ไม่ต้องนานแค่จนชั่วนิรันดร์ให้ฉันได้หรือเปล่า เธอคงนี้มีอะไรที่ทำให้เธอไม่ชอบใจ ถ้าบางวันฉันทำตัวไม่น่ารักเธอจะรับได้ไหมช่วยทำให้ฉันมั่นใจ จะไม่ทิ้งไปใช่ไหม